ก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆนะคะ เรามาถึงที่กองหินริชริวนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะลงไปดำดูว่ามีอะไรสวยงามบ้างข้างล่างนี้นะคะ แวตื่นสายๆต้องมาเร็วๆหน่อยดิเขาจะ brief แล้วนะ
เนี่ยรีบแล้วฟันแทบหลุดแล้วเนี่ย
เนี่ยค่ะเดี๋ยวขึ้นไปฟังเขา brief กัน
ที่กองหินริชริวอยู่ในเขตน่านน้ำของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ เป็นกองหินใต้น้ำอยู่กลางทะเล มีนักท่องเที่ยวทั้งดำน้ำลึกน้ำตื้นมากมาย
เอสมาถึง
ใช่ใช่ก็รู้สึก
ที่ไปเจอปลิงทะเลสวัสดีค่ะพี่
อ่ะพี่สวัสดีค่ะอ่ะพี่นั่งเลย
ค่ะ
พี่พี่นั่งหน่อยค่ะ
ค่ะนั่งนั่ง
หนูอยากจะถามพี่ว่าเรามาที่นี่ที่ไหนนะพี่แวร์
ลิเชลิวล็อก
อ่าวิชริวล็อกเราจะเราจะได้เจออะไรแปลกๆบ้างคะ
เร็ว
แปลกๆใหม่
ที่นี่มันเป็นกองหินใต้น้ำนะก็มีพวกสัตว์ทะเลเล็กๆนี่เยอะมากปลาสวยงามนี่มากมาย
ค่ะ เหรอคะ
ที่น่าสนใจก็คือ จะมีฉลามวาฬเข้ามาที่นี่บ่อยมาก
โอ้
อย่างวันนี้ไม่แน่
แล้วเราลงไปลึกถึงประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้เห็นหลามวาฬคะพี่
นะ ฉลามวาฬจะอยู่น้ำตื้นๆ
อ๋อเหรอ
อืมจะอยู่น้ำตื้นๆเวลาสมมติเราดำมันยี่สิบสามสิบเมตรข้างล่างเนี่ยถ้าเรามองขึ้นมาข้างบนมันจะอยู่ข้างบน
เห็นเลย
นะมันจะอยู่ข้างบน
อ๋อ
เพราะพวกนี้มันจะกินแพลงก์ตอนนะฮะจะหากินแพลงก์ตอนที่ผิวน้ำ
ค่ะ แล้วเรามีสิทธิ์จะได้เจอไหมคะพี่หลามวาฬ
ไม่แน่ไม่แน่ถ้าเราโชคดีได้เจอแน่นอนโอเค
เหรอ
เดี๋ยวเราไปเตรียมตัว
ๆค่ะ
ตอนนี้รอให้กรุ๊ปฝรั่งกับกรุ๊ปญี่ปุ่นลงไปก่อน แล้วเราลงเป็นกรุ๊ปสุดท้าย
ได้
ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคนะ
โอเคค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ที่กองหินลิชิลิวเป็นจุดดำน้ำยอดฮิตที่สุด นักดำน้ำส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดถ้าได้มาดำน้ำในเขตท้องทะเลอันดามัน กองหินลิชิลิวเป็นกองหินขนาดใหญ่ ตั้งอยู่กลางทะเลอันดามันสุดเขตน่านน้ำของไทย ก่อนที่จะเข้าเขตน่านน้ำของประเทศพม่า ด้วยความที่ไกลจากฝั่งทำให้ที่นี่ถูกรบกวนน้อยมาก ลิชิลิวจึงเต็มไปด้วยฝูงปลาน้อยใหญ่ โดยเฉพาะเป็นจุดที่สามารถพบเห็นฉลามวาฬได้บ่อยที่สุดอีกด้วยค่ะ
ในระดับความลึก หกสิบ ฟุต เราพบกับฝูงปลาค่างเหลืองฝูงใหญ่ มันรวมตัวกันอย่างหนาแน่นเพื่อข่มขวัญศัตรู มีลีลาจังหวะการว่ายพร้อมเพรียงกัน เหมือนการแสดงโชว์ชุดใหญ่เลยนะคะ
ปลาเยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ ว่ายวนไปมาอยู่รอบๆตัว ทำให้บรรยากาศใต้ท้องน้ำเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย งานนี้ไม่มีเหงาค่ะ ปลาก็เยอะ นักดำน้ำก็แยะ ห้าสิบกว่าคนเห็นจะได้
ปลาบางชนิดก็เข้าไปชื่นชมใกล้ๆได้ แต่ถ้าเป็นปลาวัวที่กำลังเฝ้าไข่อยู่แบบนี้ อย่าได้คิดเด็ดขาด มันหวงไข่และอาณาเขตมากค่ะ อาจพุ่งเข้ามากัดได้ ควรอยู่ห่างๆไว้ดีกว่า เหมือนปลาสิงโต สวยงามเหมือนสวมใส่ชุดงิ้ว แต่เข็มพิษรอบตัวทำเอาบาดเจ็บได้มากเลยนะคะ
เราไต่ระดับมาที่ความลึกประมาณ สี่สิบ ฟุต ว่ายวนไปทางกองหินลูกเล็ก ก็พบกับปลาเก๋าใหญ่ ขนาดก็ประมาณสัก ยี่สิบ ถึง สามสิบ กิโลเห็นจะได้มั้งคะ ตัวอ้วนจ้ำม่ำเลยทีเดียว ฝูงปลายังคงมีให้ชมอีกมากมาย ใครที่ชอบดูปลารับรองนะคะ ว่ามาที่ลิชิลิวไม่มีผิดหวังแน่ค่ะ ปัจจุบัน Similan ได้รับผลกระทบต่อระบบนิเวศวิทยาอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ การลักลอบทำประมง รวมทั้งนักดำน้ำ ที่บางครั้งอาจพลาดพลั้งไปเฉี่ยวชนปะการังได้ ทำให้บางจุด อย่างเช่นที่แฟนตาซีรีฟ ที่อยู่บริเวณเกาะแปด ได้ปิดมาเป็นเวลากว่า สอง ปีแล้วค่ะ เพื่อให้ธรรมชาติได้พักฟื้นตัว
แต่ก็ยังโชคดีอยู่บ้างที่ธรรมชาติในท้องทะเลอันดามันได้ปิดตัวเองจากนักท่องเที่ยวเป็นเวลากว่า หก เดือน ด้วยฤดูมรสุมทำให้ท้องทะเลมีคลื่นลมแรงจัด ตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงเดือนพฤศจิกายน
ปลาสากฝูงใหญ่ลอยตัวเข้ามาทักทาย ขณะที่พวกเรากำลังไต่เชือกขึ้นจากน้ำ และในขณะเดียวกัน มีเงาทะมึนขนาดใหญ่ โฉบผ่านหัวของกลุ่มพวกเราไปค่ะ มันก็คือเจ้ายักษ์ใหญ่ใจดีแห่งกองหินลิชิลิว ปลาฉลามวาฬค่ะ มันเป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ถ้าไม่นับรวมกับวาฬ เพราะวาฬถือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เขาเลยถือว่าไม่ใช่ปลาค่ะ
ที่ริชริวเป็นแหล่งพักพิงของเจ้าฉลามวาฬ มันจะหากินแพลงก์ตอนอยู่รอบๆกองหิน นักดำน้ำส่วนใหญ่ได้มาดำแล้วไม่ค่อยพลาดค่ะ อย่างเช่นกลุ่มของเรา ขนาดของฉลามวาฬตัวนี้ กะด้วยสายตาก็น่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตร ก็ขนาดเท่ากับรถมินิบัสเลยนะคะ
และด้วยความที่เจ้าฉลามวาฬมักว่ายเล่นอย่างเป็นมิตร ทำให้นักดำน้ำชอบสัมผัสอย่างใกล้แบบถึงเนื้อถึงตัว ซึ่งเป็นการรบกวนอย่างไม่ถูกต้องค่ะ เพราะจะทำให้ปลาตกใจและอาจจะว่ายจากไปเลยก็ได้ ที่สำคัญนะคะ เมื่อมันรู้สึกว่าที่นี่ไม่ปลอดภัย ก็อาจจะไม่เข้ามาที่กองหินลิชลิวอีกเลยก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นควรดูแต่ตาเท่านั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ
メイドも良かった。気持ちよかったです。どうもありがとう。ありがとうございます。
I think the food was excellent here. Diving marvelous. We see whale shark, we see manta rays, we see everything in this trip. And turtles, uh, the crew is fantastic.
เมืองเกาะซิมิลันสวยมากๆครับ
เฮ้ย พูดไทยได้ค่ะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับสนุกมากสนุกมาก
คุณน้องเกรดขึ้นเหงือกเหงือก
ขึ้นแล้วเหรอ
ผิวหนังไปแล้วเนี่ย
จริงป่ะไปแค่ไม่กี่วันเองขึ้นแล้วเหรอเนี่ย
โอ้นี่สี่วันนี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะสี่วันสิบกว่าไดใช่ป่ะไปทั้งสิบกว่าเกาะเนี่ยโอ้โหได้ดำน้ำลงไปดูความงามใต้ท้องทะเลสวยงามมากปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่ปะการังเยอะแยะสารพัด
แล้วเนี่ยนะคะรายการ Planet Ocean ของเราก็ไม่ได้นำเสนออะไรที่เกี่ยวกับการ
กีฬาดำน้ำอย่างเดียว
แต่เรานำเสนอทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับทะเล
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางทะเลนะคะกีฬาทางทะเลหรือว่าประเพณีที่เกิดขึ้นทางทะเลเราก็จะนำเสนอด้วย
พบกับพวกเราได้ใหม่ในวันหยุดนักขัตฤกษ์ครั้งหน้านะคะเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทางช่องห้าแห่งนี้กับรายการ
คำถามท้ายรายการปลาฉลามวาฬกินอะไรเป็นอาหารทราบคำตอบก็ไปรษณียบัตรเข้ามานะคะทางเรามีเสื้อสวยๆจากอันดามันไดเวอร์ห้ารางวัลค่ะ
ซ้อมเหรอครับ
ซ้อมนิดหน่อย こんにちは Planet Ocean เดส ดึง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 
มิวสิกวิดีโอ
เฮ้ยได้สามแล้วคุณพี่
ได้สองของวันนี้
เราลงไปสองได้แล้ว
บ้าไม่ใช่
ก็ได้เช้าขึ้นมาเออใช่
แน่ อ๋อใช่แล้วก็ไปที่แบบแปลกๆมากขึ้นนะคะ
ฝนตกนะคะช่วงนี้
สงกรานต์
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเราจะได้เจอออฟโฟหรือเปล่าว้าวว้าวว้าว ลงไปดูว่ามีหินอะไรอยู่ในกองหินมิชลินบ้างอ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ดูปลาเหรอ
<laughs> ดูหิน